ว่าเจ้าคุณบัวศรีเนี่ย แต่เป็นคนนิสัยดี เรื่องศีลาจารวัตรหลวงพ่อไม่ได้ตำหนิท่านเลยนะ ไม่ได้ตำหนิท่าน แต่ส่วนมหาเถรเนี่ยมหาเถระนะมหาเถรเนี่ย ที่เขาจะมองท่านคงจะมองในแง่ความอ่อน ความอ่อน ความอ่อน เขาว่าการปกครองมันต้องแข็งเป็นบางครั้งอ่อนเป็นบางครั้ง แล้วก็แข็งถ้าแข็งมากเกินไปก็เสียหาย ถ้าอ่อนมากเกินไปก็เสียหายเหมือนกัน แต่ท่านอาจจะมีจุดนี้แหละจุดอ่อนและแข็งหลวงพ่อก็ไม่ทราบเหมือนกันนั่นแหละนะให้พวกเราไปศึกษาให้ไปถามมหาเถรกันแล้วกัน ว่าทำไมจึงได้ทำอย่างนั้น แต่หลวงพ่อมีแต่วิเคราะห์เท่านั้นเองแต่เรื่องศีลาจารวัตรนะ หลวงพ่อมั่นใจ น่าเคารพนับถือเลื่อมใสเจ้าคุณบัวศรีนะ ที่เป็นรุ่นน้องของหลวงพ่อเพราะรู้จักมักคุ้นกันมานาน